ปฏิบัติการลับพร้อมแล้ว เฮ้ย ลืมกระเป๋า เอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ไปเอากระเป๋าก่อน นี่ค่ะ ของที่คุณสั่งจากบริษัทลับของเรามาส่งแล้ว นั่นก็คือหมากฝรั่ง พี่น้องสองคนนี้อยู่ด้วยกันทีไร ต้องหาเรื่องทะเลาะกันตลอดเลย นี่เบน พี่เอาไปเยอะเกินอ่ะ ดูดิเหลือนิดเดียวเองไม่แฟร์เลยอ่ะ นี่ฉันมี challenge อะไรอ่ะ ก็คีบหมากฝรั่งไง ถ้าใครคีบได้เยอะก็ได้กินเยอะ มาเริ่มแล้วนะ ดูสิดูฉันน่ะเซียนจับตะเกียบเลยนะ นี่โรซี่ เธอน่ะหา challenge เข้าข้างตัวเองอยู่เรื่อยเลย เออฉันคีบไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อีแบบนี้ต้องโดนฮะคิดเหรอว่าลูกไม้ตื้นๆแค่นี้จะทำลายฉันได้ ไม่มีทาง ดูเป็นขวัญตาซะไอ้น้อง คนมันเก่งอะนะช่วยไม่ได้ อย่ากินของฉันนะเฮ้ยแกระวังตัวให้ดีเถอะ จะไม่ได้ใช้มือจับหมากฝรั่งซะหน่อยแสดงว่าไม่ผิดกฎชวบไปละ หลังจากที่กินข้าวกันอิ่มๆ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนพัก เฮ้ยหมากฝรั่งนี่มันยืดเกินไปแล้ว โรซี่โรซี่ เธอจับดูนี่สิ อีแหวะ เธอให้ทำอะไรอะ่ะ จับเธอหน้าแล้วก็ดึง ฉันได้ challenge ใหม่แล้ว ไปกัน เอาล่ะ เราจะเคี้ยวหมากฝรั่งให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็ให้เบนจับไว้นะ อีพวกเธอ แล้วเราจะเล่นกระโดดเชือกกันไง เอาล่ะ ไม่ได้เล่นตั้งนานต้องวอร์มร่างกายซะหน่อย หนึ่ง สอง อ้าวขาด งั้นไปหาอะไรทำอย่างอื่นดีกว่าเนอะ เฮ้ยเบื่อ ไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรทำเลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ challenge หมากฝรั่ง และรายการของเราคือเราจะทำเกมทุกอย่างที่หมากฝรั่งสามารถทำได้
What?
นี่นี่นี่พวกเธอเข้ามาร่วมเกมโชว์เร็วเข้า จุ๋ยเย้ย Welcome สู่จักรวาลหมากฝรั่ง ที่นี่เราจะมีแบบทดสอบว่าคุณสามารถทำเพื่อหมากฝรั่งได้ไหม หาหมากฝรั่งที่อยู่ในกล่องปริศนานี่ให้เจอ ถ้าหาได้ครบเมื่อไหร่ก็ถือว่าชนะ หาหมากฝรั่งในกล่องนอน หรือในถ้วยที่เต็มไปด้วยถั่วเน่า หรือด่านมหาโหดอย่างแคคตัส เอาละเบนเริ่มก่อน เฮ้ยกลัวจังเบยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีหนามด้วยหวังจะไม่ใช่เม่นแคระนะเอ้ยเจ็บอะกว่าจะได้หมากฝรั่งเออมือฉันเจ็บระบมไปหมดแล้วต่อไปฮอลลี่ เอ้ยเธอฉันว่าฉันฉันไม่อยากเจอปลาไหลหรือว่าแมลงสาบเลยอะอีมันหนึบหนึบเหนียวเหนียวบอกไม่ถูกอะความรู้สึกเหมือนกำลังจับอ้วกเด็กยังไงก็ไม่รู้ยุ้ยมันเป็นเม็ดด้วยอะ
Ew.
เฮ้ยได้มาแล้วอือหือถั่วเน่าแหวกกินนี่สุดจะทนจริงๆโรซี่เป็นผู้โชคร้ายสุดเพราะว่าเธอต้องจุ่มมือลงไปในถ้วยที่เต็มไปด้วยหนอน เฮ้ยเฮ้ยมันดิ้นได้นี่ นี่มันหนอนนี่นะ อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วอ้าวได้หนอนหรือว่านี่ฉันต้องกินหนอนหรือเปล่าเนี่ยยายโรซี่เธอไม่ต้องหาเรื่องกินหนอนเลยมาฮอลลี่มาเคี้ยวหมากฝรั่งกัน กลิ่นถั่วเน่ามันซึมเข้าเนื้อแล้วอะ โดยที่ไม่ใช้มือนะจ๊ะแหมของฉันน่ะง่ายสุดน้ำเปล่าเออพวกเธอแพ้ฉันแน่ นี่ฉันต้องมัดผมอะเดี๋ยวเปื้อนไอเรามีถ้วยอยู่สามใบมีน้ำมีแป้งแล้วก็นม นี่โฮลี่ทำไมเธอไม่ปะแป้งหลังอาบน้ำซะหน่อยล่ะเอ้ยไอ้เบนแกไม่ลองกินนมซะหน่อยล่ะจะได้สูงขึ้นอีกหน่อย เออมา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 พร้อมนะงั้นเตรียมไป เธอด้วยยายโฮลี่ โอ้โหนี่ชาติที่แล้วเธอเป็นนางเงือกหรือไงเนี่ยเอาออกมาง่ายมากเลยอะเออหายใจไม่ออกนึกว่าจะตายในแป้งซะแล้วอ่ามาจ้าดีกว่าไม่มาเออได้มาแล้วอิ่มเลยวันนี้ดื่มนมไปเยอะเลย และมื้อเที่ยงก็มาถึงดูสิว่าทุกคนกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันแต่มีคนหนึ่งที่กินหมากฝรั่งอยู่ อุ่นหมากฝรั่งในไมโครเวฟแล้วใส่สีผสมอาหารสีต่างๆ ทำให้เป็นรูปส่วนประกอบของแฮมเบอร์เกอร์อืมเริ่มจากขนมปังนะเนื้อ ผัก มะเขือเทศ แล้วก็ชีส แล้วปิดท้ายด้วยขนมปังอีกทีเอามาจัดเรียงกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ตกแต่งด้วยงาข้างบนสุดเฮ้ยเยโรซี่เธอกินอะไรอะทำไมมันถึงยืดแบบนั้นล่ะนั่นน่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองร่างกันดีกว่านะได้ได้ได้นับหนึ่งสองสาม
Ew.
พวกแกทำอะไรกันเนี่ยนี่จะบอกให้เบอร์เกอร์ของฉันน่ะทำมาจากหมากฝรั่งพวกนายคิดว่าเบอร์เกอร์มันจะเป่าเป็นลูกโป่งได้หรือไงบ้าไปแล้ว วันนี้สอบเหรอ ไม่อยากสอบเลยอะ เรายังมี challenge ที่ต้องทำ ฉะนั้นนี่เพื่อนๆ มาแกล้งครูสมิธกันมา เออได้ได้ได้ ละลายหมากฝรั่งในไมโครเวฟ ผสมสีอาหาร แล้วนวด ปั้นให้เป็นรูปหู แล้วจัดทรงให้เหมือนจริงด้วยไม้ปั้น เอ้ยมันไส้ฮะอะไรอะ อ้าครูขามันกัดหูหนูช่วยด้วย เย้ยพวกเธอ และคริสซี่ก็คิดเรื่องสอบทีไรเธอก็ชอบกัดนิ้วเล่นทุกทีแต่ว่ากัดแรงไปหน่อย ละลายหมากฝรั่ง แล้วผสมสีจากนั้นปั้นให้เป็นรูปนิ้วทำส่วนใส่เล็บด้วยไม้ปั้นชนิดแบน แล้วขีดเส้นย่นของนิ้วด้วยไม้ปลายแหลม ทำเล็บจากหมากฝรั่งสีขาว แล้วไปติดตรงส่วนเล็บเลยอืมอร่อยเนื้อชุ่มมากคริสซี่นี่เธอเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ และเคลลี่ก็ดูเหมือนปกติทุกอย่างยกเว้นเธอกำลังกินน้ำมูกเขียวที่มีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยละลายหมากฝรั่งแล้วผสมสีจากนั้นปั้นให้เป็นรูปจมูกใช้ไม้ปั้นทำให้เหมือนจมูกยิ่งขึ้น ตัดส่วนเกินออก นำสีผสมอาหารมาผสมเข้ากับน้ำเชื่อมแล้วหยดลงไปที่หลอดเสียบเข้าไปที่รูจมูกแล้วปิดด้วยหมากฝรั่ง อืมครูขาหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าขี้มูกเขียวมันรสชาติอร่อยอะไรขนาดนี้อีพวกเธอเป็นบ้าอะไรกันวันนี้พวกเธอกลายเป็นพวกกินคนไปแล้วเหรอโอ้ยฉันจะบ้าตายคลาสวันนี้ยกเลิก เบบีเบนนี้ที่รักทำอะไรอยู่อ่ะ มาเร็วมาเล่นกันเร็วๆเร็วๆเข้า มาเล่นกับเขาดีกว่านะ งั้นเขาจะนอนทับแล้วนะเอาไม่สนใจเขาอีกเหรอโหยตัวเองอะเล่นแต่โน้ตบุ๊กไม่สนใจเขาเลยไม่ได้เหรองั้นเอาไปเลยนะเฮ้ยโฮลี่เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอาไปไปไหนแล้วเนี่ยโฮลี่อย่าเอาโน้ตบุ๊กฉันไปแช่ตู้เย็นเหมือนคราวก่อนนะออยู่นี่เองเฮ้ยหมาฝรั่งติดโน้ตบุ๊กฉัน โฮลี่นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ทำฉันเสียเวลานั่งแกะมะฝรั่งออกอยู่ได้เฮ้ย กินซะเลย เบนวันนี้นายซวยแง่แง่เพราะว่าทั้งแฟนทั้งน้องสาวตัวแสบวางแผนจะแกล้งนายนะตื่นเร็วอะไรเนี่ย เบนมานี่เร็วเราจะมาทำ challenge หมากฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะ รู้ไหมแบบนี้ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลยเราอาจจะได้ลง Guinness World ก็ได้นะหรองั้นมานั่งแกะหมากฝรั่งกันเถอะ ใส่หมากฝรั่งจำนวนมากลงในกล่องพลาสติก ทำให้ร้อนด้วยการใช้ไดร์เป่าผม แล้วนวดเข้าด้วยกัน ใส่สีผสมอาหาร จากนั้นก็ทำเป็นก้อนหมากฝรั่งยักษ์ หู นี่เราทำจริงๆด้วยก้อนเบ้อเร่อเลย ว้าว ลองชิมแล้ว ฟันผุโอ้โหเจ็บเออไม่เอาแล้ว เอ้า โยนมาแบบนี้เลย ทำไงต่อดีอะ งั้นฉันจะกินต่อแล้วนะ นี่โรซี่ ฉันจะเปลี่ยนหมากฝรั่งเนี่ยให้เป็นสลามสีชมพูดีกว่า อืม งั้นเอาอันนี้ไว้ตรงนั้นละกัน จุ๊ย แตกไปหลายอย่างเลยนะนั่น พี่จ๋ามานี่เร็ว ถ้าเจ็บฟันอยู่ก็มากินอะไรนุ่มๆนี่เร็วเข้า คุณชอบ challenge หมากฝรั่งของเราไหม คอมเมนต์บอกเลยว่าคุณอยากจะทำหมากฝรั่งแฮมเบอร์เกอร์ หรือว่าหมากฝรั่งรูปหู หรือจะกล้าหยิบหมากฝรั่งจากกล่องหนอนกันล่ะ ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ